สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำแผ่นเกี๊ยวกันนะจ๊ะ เริ่มจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ 500 กรัม ไข่ไก่ 3 ฟองนะจ๊ะ หลังจากนั้นใส่เกลือเล็กน้อย เบกกิ้งโซดานิดหน่อยนะจ๊ะ คนไข่ให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ ผสมให้ส่วนผสมเท่ากัน แล้วก็เทลงไปในแป้งได้เลยจ้า เทลงไปเลย แล้วก็จะตะล่อมแป้งนิดนึงนะจ๊ะ ให้ไข่เนี่ยเข้ากับแป้งทุกๆส่วน แต่อย่าให้เขาเป็นก้อนมากนะ ให้เขาร่วนๆนิดนึง ขยำขยำแป้งหน่อย ใส่น้ำมันพืชประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลยจ้า 1 ช้อนเทลงไป คราวนี้เราจะเริ่มนวดแล้วนะ นวดนวดให้ส่วนผสมเข้ากันให้หมดเลยนะจ๊ะ นวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ใช้แรงนวดเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่ายิ่งนวดเยอะเนี่ย แผ่นเกี๊ยวเราก็จะเหนียวนุ่มขึ้น หากเรารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปให้เติมน้ำเล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นนะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็เริ่มนวดนวดนวดไปเรื่อยๆเลยจ้า หากแรงไม่พอต้องหาตัวช่วยมาช่วยนะ อาจจะใช้ไม้นวดหรือเหล็กนวดก็ได้นะจ๊ะ หลังจากนั้นพักแป้งไว้ชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมง แล้วก็นำมานวดต่อ แบ่งแป้งเป็นแผ่น แบ่งแบ่งแบ่งเสร็จแล้วก็เอามานวดกลึงๆให้บาง เพื่อเราจะเข้าเครื่องรีดแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็รีดเลยจ้า รีดให้เขาบางนะ บางแบบแผ่นเกี๊ยวที่เราอยากได้บางเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยจ้า เริ่มจากพับแผ่นแล้วนะ พับแผ่นเกี๊ยวเลยจ้า แล้วก็ตัดมุมออกทั้งสี่จ้า ตัดสี่ด้านเลยนะ แค่นี้เองเราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวที่บาง หอม ไข่นุ่ม จะทำเกี๊ยวทอดเกี๊ยวนึ่ง หรือว่าทำเป็นเกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวหมู เกี๊ยวไก่ได้หมดเลยนะจ๊ะ แผ่นเกี๊ยวบางๆเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ